จำได้นะ คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามานย์ สร้างอาวุธ ก็เตือนกันไว้ มันไม่ใช่เรื่องพูดลอยลม ไม่ใช่พูดเล่น แต่มันเป็นสัจธรรม สร้างอาวุธขึ้นมาฆ่ากันเนี่ยมัน มันเลวร้ายมากอ่ามันเลวร้ายมากมันหยาบ มันเป็นอาวุธ มันเป็น เครื่องมือ มันเป็นวัตถุ ที่เป็นวัตถุทางสสารวัตถุทางดินน้ำไฟลมแท่งก้อน โลหะหรือว่าเอามาผสมกัน ทั้งดินน้ำไฟลมเอามาทำเป็นอาวุธ เพื่อที่จะฆ่าแกล้งกันให้มันมีฤทธิ์มีอำนาจ มีประสิทธิภาพ ตุ้มลงไปแล้วเนี่ยนะ คนเนี่ยถูกระเบิดเขาแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็น ขี้เถ้าเลย ตุ้มลงไประเบิดกลายเป็นขี้เถ้าไม่เหลือซากไม่เหลืออะไรเห็นเลยเขาเอาถึงขนาดนั้น โอ้ใจคอมันโหดเหี้ยมขนาด จริงๆเลยนะคนเนี่ย เออเขาไม่ได้สะดุดเขาไม่ได้ฉุกคิด ไม่ได้สำนึกว่าเออ คือมันก็น่าเห็นใจเนาะ คนพวกนี้เขาไม่ได้เคยเรียนเรื่องกรรมเรื่องวิบาก ไม่รู้จักจิตนิยามไม่รู้จักจิตวิญญาณไม่รู้จัก มันเป็นอะไรยังไง มันจะต้องเกิด จะต้องตาย จะต้องหมุนเวียน จะต้องรับกรรมรับวิบากอะไรอะไรซับซ้อนอีกไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติเป็นล้านล้านชาติอะไรเนี่ย เทวนิยม นับถือพระเจ้าเนี่ย เขาไม่ได้เรียนเขาไม่ได้รู้เลยไม่ประสีภาษาน่าสงสาร นะ innocent ในเรื่องพวกนี้ นะไม่เดียงสาไม่เข้าใจเรื่องกรรมเรื่องวิบาก นะ เพราะงั้นเขาก็ไม่รู้ไม่ซาบซึ้งในเรื่องความเป็น ความหมุนเวียนของจิตนิยาม ที่ต้องเป็นอัตภาพเกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกแล้วก็มี ลีลามีสิ่งที่จะ พบประสบ อยู่ในแต่ละชาติแต่ละชาติแต่ละชาติ ยิ่งกว่านิยาย นิยายล้าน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 เรื่อง นะก็คือคนทุกคนแต่ละคนมี นิยายแต่ละชาติแต่ละชาติคนเดียวก็ ไม่นิโอ้แต่ละชาติก็นิยายมากมายแล้วสำหรับแต่ละชาติ นะแต่ละคนก็หลายขั้นหลายตอน หลายประสบการณ์ แล้วก็หลงบ้างสุขบ้างทุกข์ บ้างสุขบ้างทุกข์กว่าจะไม่ได้เรียนรู้สัจธรรมโลกุตตรธรรมของพระพุทธเจ้า จะรู้ว่าจิตวิญญาณเนี่ยมันโง่มันอวิชชา นะหลงในการยึดมั่นปรุงแต่ง อย่างนี้ต้องได้อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้เป็นสุขอย่างนี้เป็นทุกข์ จนกระทั่ง มาบรรลุธรรมโลกุตตรธรรมของพระเจ้าแล้ว ถึงจะรู้ว่าโอ้ สิ่งที่มันได้เกิดมาเป็นอัตภาพแล้วเนี่ย แล้วมันก็อวิชชามาจนกว่าจะมา พบพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ ค้นพบ ความจริง สุดยอดว่าโอ้ จิตวิญญาณหรืออัตภาพของแต่ละ แต่ละอัตภาพแต่ละคน อ่ามัน มันสามารถเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปหมุนเวียน และที่สุดมันไม่ใช่ตัวตนจริงมันอนัตตา สามารถศึกษาจนกระทั่ง ทำให้จิตนิยามของเราเนี่ย สูญสลายเลิกมาจับตัว ที่จะหมุนเวียนอยู่ในสังสารวัฏ หมุนเวียนอยู่ในกาละของเอกภพของมหาจักรวาลเลิกเลยแยกธาตุจิตนิยามเป็นดินน้ำไฟลมเป็นอุตุนิยามไปได้ ซึ่งไม่มีใครไม่มีศาสดาองค์ใดตรัสรู้ จุดนี้ได้เลย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านตรัสรู้อันเดียวกัน มีพระพุทธเจ้าเท่านั้นในมหาจักรวาลนี้ ในประดาศาสนาศาสดาทั้งหลายเนี่ย นะ ก็มีพระพุทธศาสนาพุทธมีพระพุทธเจ้า ที่จะสามารถ ทำให้จิต ของตนเองทำให้ อัตตาของตนเองวิญญาณของตนเองเนี่ย เลิกเป็นจิตเลิกเป็นวิญญาณ เลิกเป็นอัตตา สลายกลายไปเป็นดินน้ำไฟลมไปได้ จึงพิสูจน์ได้ว่า เทวนิยม ล้างอัตตาไม่ได้ ทำลายวิญญาณไม่ได้ นะผู้รู้สูงสุดศาสดาทางเทวนิยมทุกองค์ยอมจำนน ว่าจิตวิญญาณเป็นอัตตานิรันดร เป็นอยู่ และก็มีเจ้าแห่งวิญญาณใหญ่ เรียกว่าพระเจ้าเรียกว่าก็เป็นเจ้าของเลยบงการสั่งการ เป็นเจ้าของทุกวิญญาณหมด นะจะเป็นยังไงต้องพระเจ้าเท่านั้นเป็นผู้บัญชาเป็นผู้บงการเป็นผู้ให้เป็นและไม่มีศูนย์ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ล้มล้างความเชื่อนั้น ทำลายศูนย์ได้ ไม่มีพระเจ้ามาเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเรา เราเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเราเอง เราสลายเป็นดินน้ำไฟลมไปได้เลย ตายแล้วไม่ต้องเป็นนิรันดรมันต้องไปอยู่กับพระเจ้านิรันดรอะไร นะ ซึ่งเป็นสุดยอด นะมันสุดยอดตรงที่ว่า หนึ่งขั้นตอนแรกรู้จักความดีความชั่วตามเทวนิยมเขาก็เรียนความดีความชั่วที่เป็นสมมติ สมมติสัจจะ ตามที่จะสมมติมาแต่ละกลุ่มแต่ละหมู่แต่ละยุคแต่ละกาละ มันไม่ได้เป็นของจริงอะไรหรอก แต่เราก็จะต้อง ทำตามกลุ่มตามหมู่ตามยุคตามสมัยทำดีอย่าทำชั่ว นั่นขั้นตอนหนึ่ง โลกิยะก็จบแค่นี้ ส่วนโลกุตระของพระเจ้านั้นรู้ว่าโอ้นอกจากดีชั่วแล้ว ยังติดยึดว่าเป็นจิตวิญญาณนี่แหละต้องหมุนเวียนอยู่ในโลกจะต้องเป็นโลกให้ดีอย่าเป็นโลกที่ชั่วแต่มันไม่เที่ยง มันลืม หมุนเวียนอยู่มันลืม นะเกิดไปทิ้งไปก็ลืมไอ้ของเก่า แล้วมันก็ทำชั่วทำดีทำชั่วทำดีทำชั่วหมุนเวียนเพราะมัน แม้แต่ในองค์ประกอบของยุคของสมัย ของแต่ละ ถิ่นแต่ละที่แต่ละแดนแต่ละคน แต่ละสังคมมันก็สมมติต่างกันอยู่แล้วดีชั่ว นะ แต่ที่สิ่งที่มันเป็นไปยึดจิตว่ามี แล้วก็มีสุขมีทุกข์ และก็ไม่รู้ว่าจิตวิญญาณเนี่ย มันเป็นสังขารที่ปรุงแต่งกันอยู่เท่านั้น ถ้ารู้แล้วมีวิชารู้สังขารรู้ว่ามันเป็นอ๋อ มันมีสังขารนั่นก็เป็นหลงวิญญาณ แล้วมันที่จริง แยกศึกษาได้เป็นนามรูป พระเจ้าก็ใช้นามรูปเป็นตัว สภาพสองศึกษา เป็นอายตนะเป็นเวทนารู้เหตุแห่งเวทนา ไปสำคัญอยู่ที่เวทนา สุขทุกข์หรือว่า เป็นตัวที่จะต้องเกิดกิเลสตัณหา รวมกลุ่มจุกอยู่ในเวทนาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ถึงได้ ให้เรียนเวทนา แจกออกเป็นเวทนาร้อยแปด แยกให้เป็น อย่างที่ศาสดา เคหสิตะรู้ เป็นเคหสิตะอยู่ ก็จบแค่นั้น ส่วนของพระเจ้านั้นโอ้เป็นเนคขมะสิตะ เห็นได้ว่าโอ้มันมีเหตุ มันมีกิเลสเป็นตัวเหตุ ก็เอาเหตุออกเอาเหตุออกเนคขมะ พ้นจากเหตุพ้นจากเหตุ จนสุดท้ายอ้าว มัน หมดแล้วกิเลสตัวการที่มันผูกมันยึด เป็นอุปทาน เป็นตัวยึดตัวถือตัวตรึงตัวโง่ตัว ทำให้มันเกิดอัตตาอยู่ จัดการได้เลยว่าโอ้ เป็นยางเหนียวเป็นอวิชชาเป็นความโง่ เมื่อจิตมันหมด หรือเมื่อจิตมันรู้ชัดแล้วแล้วทำให้ไม่ไปโง่ไม่ไปเป็นยางเหนียวที่จะ ยึดจะติดกันอีก ก็สลายได้หมดเลย สลายได้จริงๆเลย นะ ก็เป็นอจินไตยเป็นเรื่องที่เทวนิยมก็ เขาไม่เชื่อหรอกเขาเชื่อไม่ได้เพราะว่า มันเกินกว่าภูมิ เทวนิยมกว่าจะมาค่อยๆมารู้มีปัญญาแปด ของทางเทวนิยมเขาก็เชื่อว่า ความรู้พระเจ้านี่เป็นผู้ที่รู้สูงสุด และพระเจ้าเขาก็ลึกลับ พระเจ้าจริงๆไม่รู้มีมีอยู่ที่ไหนไม่รู้แต่มีผู้ที่ เอา คำความรู้ความจริง จากพระเจ้ามาประกาศเป็นประกาศกศาสดาทุกองค์เป็นประกาศก เป็นผู้ประกาศความรู้ความจริงของสิ่งลึกลับที่เรียกว่าพระเจ้า มันศาสนาที่ลึกลับมัน จึงทำลายไม่ได้ ทำลายอัตตาทำลายจิตวิญญาณทำลายธาตุรู้ทำลายสิ่งเหล่านี้ไม่ได้หรือ สามารถที่จะมีปัญญา รู้ความจริงจบครบหมดเลยสามารถบงการพลังงานที่มันเป็น อัตภาพเป็นวิญญาณ เป็นอัตตาอัตอยู่ของแต่ละคนนี้ตัวของตัวเอง จึงได้ จัดการได้ควบคุมได้ ให้ไม่ทำชั่วทำแต่ดี เหมือนอย่างเทวนิยมต้องการได้และเที่ยงกว่าด้วย เป็นอรหันต์ไปแล้วไม่มีเกิดอีกก็ไม่ทำชั่วอีกแล้ว ทำแต่ดีไปตลอดอีกเกิดอีกกี่ชาติก็ทำแต่ดี จะเป็นผู้ที่อรหันต์แล้วเนี่ยจะเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าสูงสุดที่สุด ในธาตุจิตที่สูงสุดที่สุดก็คือเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย แล้วก็รู้ ครบครอบจักรวาลหมดเลย รู้รอบถ้วนทุกอย่างหมดเลยว่าอ๋อ จิตนิยามมันเกิดมาแล้วเนี่ยมัน มันไม่สามารถดับได้เขาถึงจำนนเป็นเทวนิยม อัตตาก็นิรันดร แต่พระพุทธเจ้าท่านโอ้ ไม่จำนนสามารถรู้แจ้งจบหนึ่งขั้นตอนทำดีไม่ทำชั่วสำเร็จจะเกิดอีกกี่ชาติเป็นอรหันต์แล้วก็ไม่มีทำชั่วมีแต่ทำแต่ดี นี่เป็นหลักประกันที่โลกต้องการเที่ยงด้วยของเทวนิยมนะทำดีในชาตินี้แต่ต่อไปไม่เที่ยงหรอก หมุนเวียน นะ สมบัติผัดกันชม ไม่เที่ยง แต่ของพระเจ้าเนี่ยทำดีไม่ทำชั่วเที่ยงเกิดอีกได้เป็นอรหันต์จากชาตินั้นไปแล้ว เมื่อไหร่ก็ได้และเรียนรู้ความจริงของจิตนิยาม ของวิญญาณ ของธาตุอัตภาพนี้อัตตานี้ อ๋อ มันมีอวิชชา ที่เป็นยางเหนียวเป็นตัวจับตัวจับตน แล้วก็มีความรู้สามารถล้างยางเหนียวล้างความยึดเกาะตัวเกาะติดกันนี้ได้ ก็สลายหมดจบได้ ซึ่งมันเป็นอจินไตยพิสูจน์ได้เขาจะไม่เชื่อเลย ทาง เทวนิยมเลยเขาฟังไม่รู้เรื่องฟัง ไม่ได้ง่ายๆจนกว่าเขาจะค่อยๆเจริญ โอ้อีกเป็นล้านๆชาติ ก็จะเข้ามารู้